ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากันอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องราวของดร.สุเมธ ตันติเวชกุลค่ะ เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาข้าราชบริพารผู้ถวายงานรับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรมาอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายทศวรรษ ท่านได้เคยเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับสัมผัสที่ 6 ค่ะ ความสามารถที่ทำให้ท่านสัมผัสกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้ทำให้หลายเสี้ยวของชีวิตต้องพบเจอกับเหตุการณ์เหลือเชื่อมากมายนับไม่ถ้วน ซึ่งจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะอธิบายได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ใดๆ ซึ่งท่านบอกเล่าเอาไว้ในหนังสือค่ะชื่อเรื่องว่าอะไรกันละหว่า โดยดร.สุเมธค่ะ กล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าแม้จะมีหลักธรรมอันมีเหตุผลของพุทธศาสนาเป็นหลักยึดก็ปอนกับการศึกษาทางวิทยาการสมัยใหม่ที่ร่ำเรียนมา แต่ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราเรียกกันว่าสิ่งที่มองไม่เห็น หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า invisible นั้น บางครั้งก็เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้ บางเหตุการณ์เป็นเรื่องที่ผมได้พบเจอในตอนเด็กๆ ซึ่งสมัยนั้นก็ต้องยอมรับว่ากลัวๆอยู่ พร้อมทั้งตั้งคำถามในสิ่งที่เกิดขึ้นว่านี่มันอะไรกัน และโดยเฉพาะตอนโตแล้ว ผมก็พยายามจะหาคำอธิบายว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมาจากอะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร ในชีวิตผมพบเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่ทุกเรื่องเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น และผมได้เผชิญมาด้วยตัวเอง อาจจะแปลกบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ต้องออกตัวซะก่อนว่าไม่ใช่ว่าผมจะหลงไหลถึงขั้นทรุดตัวลงกราบไหว้ หรือไปปิดทองต้นไม้ต้นไร่อะไรสำหรับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่พบเจอครั้งแรกตอนนั้นผมอายุ 6-7 ขวบ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านที่เพชรบุรี ซึ่งเป็นบ้านโบราณอายุเก่าแก่ 200 ปี ต้นตระกูลของผมย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาแตก ลักษณะบ้านเป็นเรือนหมู่แบบไทย มีชานเชื่อมต่อกัน 5 หลัง แล้วก็มีต้นไม้งอกทะลุนอกชานขึ้นมา ช่วยร่มรื่นเย็นสบาย ต้นไม้ตอนนั้นเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ เช่น ต้นส้มโอ มะเฟืองขนุนและชมพู่ อยู่มาวันหนึ่งขณะที่ผมนั่งเล่นอยู่คนเดียวนอกชานก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นกับต้นส้มโอ คือต้นส้มโอเหมือนมีมือขนาดใหญ่มาเขย่าอย่างรุนแรงจนสั่นไหวไปทั้งต้น ไม่ใช่การสั่นไหวด้วยแรงลม แต่มันสั่นไปทั้งต้นราวกับถูกเครื่องเขย่าต้นไม้ที่ฝรั่งใช้เวลาเก็บเกี่ยวไม้ผล ผมเก็บเรื่องนี้มาครุ่นคิดตลอด แต่ด้วยความเป็นเด็กจึงไม่กล้าเล่าให้ผู้ใหญ่ฟัง หลังจากวันนั้นผมไม่กล้าเข้าใกล้ต้นส้มโออีกเลย ส่วนเหตุการณ์ที่ฝังอยู่ในใจของท่านก็มีอยู่บ้าง ท่านเล่าว่าตอนผมไปเรียนเมืองนอกได้เจอกับพลังจิตเหนือธรรมชาติ ผมเรียนอยู่ที่ดาลัดประเทศเวียดนาม มีเหตุการณ์ถูกผีอำเกิดขึ้นกับผม ขณะกำลังนอนหลับผมก็รู้สึกเหมือนมีคนหรืออะไรสักอย่างมานั่งทับบนตัวจึงตื่นขึ้น ตอนนั้นแน่ใจว่าตื่นมีสติ พอเงยหน้าขึ้นมองก็เห็นเงาดำทะมึนเป็นรูปคนนั่งคร่อมเราอยู่ ผมเองพยายามจะดิ้นแต่ก็ดิ้นไม่ออก จึงค่อยๆขยับมือออกจากผ้าห่ม ตั้งใจเหวี่ยงกำปั้นเต็มเหนียวไปโดนเงาทะมึน แต่ปรากฏว่ากำปั้นที่เหวี่ยงไปนั้นวืดหมด ไม่โดนอะไรเลยนอกจากอากาศ แต่ก็มีเรื่องที่น่ากลัวที่สุดค่ะคุณผู้ชม เรื่องที่น่ากลัวที่สุดของดร.สุเมธเป็นช่วงที่เกิดขึ้น ระหว่างบวชด้วย ดร.สุเมธเล่าว่าช่วงบวชถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนั้น ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษา ขณะนั้นผมอายุได้ 48 ปี บวชแล้วก็ไปจำวัดที่วัดญาณสังวรารามจังหวัดชลบุรี ซึ่งเลื่องลือว่าแรงมาก เย็นวันหนึ่งผมลงโบสถ์ทำวัด หลังจากทำวัดสวดมนต์เสร็จก็นั่งสมาธิต่อไปจน 3-4 ทุ่ม ตอนนั้นผมเป็นโรคหลอดลมอักเสบก็จะไอ นึกเกรงใจพระรูปอื่นว่าจะเสียสมาธิ เลยตัดสินใจเดินออกจากโบสถ์เงียบๆ แล้วลงไปทางบันไดด้านหลังโบสถ์ บริเวณนั้นมีลานต้นพิกุลใหญ่ ผมขึ้นไปนั่งทำสมาธิใต้ต้นพิกุลสักพัก ได้ยินเสียงลมพัดจีวรสะบัด รู้สึกว่ามีพระมานั่งข้างหลังเรารูปหนึ่งใจคิดว่า ท่านก็มานั่งสมาธิกับเราด้วย ผมได้กลิ่นพระแก่ๆ เป็นกลิ่นของผ้าจีวรเก่าย้อมด้วยไม้ขนุน ผสมกลิ่นตัวของพระแก่ๆ ตอนนั้นเรามีสติอยู่ตลอดเวลาแต่จะหันไปมองดูก็ลังเลอยู่นาน ที่สุดจึงตัดสินใจว่าไม่หันไปดูดีกว่า เพราะแค่ลำพังกลิ่นกับเสียงยังพอรับไหว แต่ถ้าเห็นอะไรไม่รู้นี่ ไม่ไหวแน่ๆ คิดแล้วก็คุมสติลุกขึ้นยืน แล้วรีบเดินตรงเข้าไปที่โบสถ์กลับมานั่งทำสมาธิต่อในโบสถ์จนถึงเวลากลับไปจำวัด มาถึงตอนนี้ก็อธิบายไม่ได้ว่าสิ่งที่พบนั้นเป็นอะไร แต่เมื่อคิดดูแล้วไม่น่าจะใช่พระภิกษุแก่จริงๆ เพราะขณะที่กลับเข้าไป พระทุกรูปยังคงนั่งทำสมาธิกันอยู่ในโบสถ์ ผมมีประสบการณ์หนึ่งที่เกี่ยวกับลมเพลมพัด เป็นลมเพลมพัดที่ไกลถึงชายแดนเขมร คืออยู่ๆหน้าตาของผมก็หมดราศี ดูแลดำไปหมดจนแม้แต่ตัวเองก็ยังรู้สึก และอารมณ์ยังก้าวร้าวรุนแรงผิดปกติ เวลาเจอใครไม่พอใจก็ด่าเขาหยาบๆเล่นเขาแรงๆ คือคุมสติตัวเองไม่ได้เลย อารมณ์เสียตลอดเวลา ขณะที่กำลังกังวลใจ ก็มีรองอธิบดีกรมที่ดินโทรมาชวนว่าจะพาไปดูอะไรประหลาดๆแล้วเขาก็มารับผมไปที่สำนักของอาจารย์โสมทัตเขมจารี ตอนที่ไปถึงนั้นอาจารย์กำลังทำพิธีถอนของ คนที่มาถอนของบางคนอาเจียนเป็นลูกหมากเขียนยันเต็ม บางคนมีของออกจากตัวแบบแปลกๆผมนั่งดูไปจนเกือบเที่ยงคืนอาจารย์ก็หันมาที่ผมแล้วว่าเอ็งน่ะนอนผมลงไปนอนบนแคร่ยาวๆที่ท่านใช้ทำพิธี พอนอนเสร็จอาจารย์เอาน้ำมนต์มาทาที่หน้าอกแล้วก็นวดนวดทาทา เสร็จก็เขียนยันอาจารย์พูดเสียงดังว่ารู้นะพวกนักเรียนนอกเนี่ยพูดอะไรไปก็ไม่เชื่อหรอกฉะนั้นให้คนที่มาด้วยนั่นแหละมาถอนของตอนนั้นมีรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนามนูญมุกประดิษฐ์ไปกับผมด้วย อาจารย์ให้มีดหมอมา2 เล่มให้บ่งของออกเหมือนบ่งเข็มมนูญก็บ่งที่หน้าอกผมปรากฏว่าดึงออกมาเป็นตะปู2 ตัวและเบ็ดตกปลายืดตรง1 ตัว ผมไม่รู้สึกเจ็บอะไรแค่แสบนิดหน่อยพอตอนเช้าตื่นมาจากที่เคยหน้าดำคล้ำและอารมณ์เสียก็หายไปหมดอาจารย์ถามว่าพักนี้ได้ไปเที่ยวที่ชายแดนเขมรหรือเปล่า เพราะทุกวันพระคนมีวิชาจะปล่อยของที่นั่นตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่ว่าดร.สุเมธเอาเป็ดออกมาจากหน้าอกได้มันคนละเรื่องกันเลยระหว่างดึงเบ็ดออกมาจากอกกับดึงเป็ดออกมาจากอกเป็ดอะไรจะเข้าไปอยู่ในอกได้ทั้งตัวนั่นก็คือความผิดพลาดในการสื่อสารของหนังสือสมัยนั้นนะคะ และหลักการในการดึงสติของดร.สุเมธค่ะท่านบอกเอาไว้ว่าเวลาเจอเรื่องเหนือธรรมชาติแบบนี้ท่านได้ให้วิธีที่น่าสนใจคือในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธทุกครั้งที่เจอผมพยายามหาเหตุผล เพราะพระพุทธองค์ท่านสอนไม่ให้เชื่อไม่ให้งมงายจะต้องมีสตินึกรู้พร้อมทั้งพยายามทำความเข้าใจ หาทางแก้ไขว่าเมื่อเผชิญแล้วจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์นั้นๆโดยไม่ตื่นตระหนกตกใจเอาละค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่ดร.สุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาได้พบเจอตลอดชีวิตมานะคะตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยนะคะจนถึงครั้งปัจจุบันนะคะเอามาเล่าย่อๆให้ฟังเป็นเรื่องแปลกๆซึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวค่ะที่หาฟังได้ยากก็เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนด้วยและเรื่องราวแบบนี้นะคะเราก็จะนำกลับมาเล่ากันใหม่ในประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ